อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน RICHMAN SHOP เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ใช้เลข ยู ไอ ดี เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก สามารถ add Line ไปสอบถามทางร้านได้เลย อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Counterside เช่นเคยนะครับ ในคลิปวันนี้ครับผมจะมารีวิวทีม PVP นะครับใน rank ระดับ สี่พัน นะครับที่ผมใช้ใน week ที่ แปด นี้นะครับ ว่าใช้ตัวละครตัวไหนบ้างนะครับ เอาละครับเพื่อการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ทีมที่ผมใช้นะครับก็จะมี King นะครับเป็น leader เลยนะครับ เพราะว่า week นี้เนี่ย King Reginald เนี่ยได้ buff นะครับ ก็ถ้าเกิดใส่เป็น leader ครับใช้คอร์สแค่ สอง เท่านั้นนะครับ แล้วก็ King เนี่ยมีเลือดแล้วก็ค่าป้องกันครับที่สูงมากๆนะครับ ก็เป็นตัวแท้งตัวเดียวครับในปาร์ตี้นี้เลยนะครับ แล้วก็ผมเอาน้องอายกับชวายมาด้วยนะครับ เพราะว่าช่วยคิงอีกทีหนึ่งนะในการปะทะแนวหน้านะครับ แล้วก็ตัว damage ครับในตี้ผมครับใช้กาอึนนะครับ เป็นตัว damage คอย stun ด้วยนะ เอาไว้จัดการรูมีด้วยนะครับ แล้วก็เอาไว้ยืนแนวหลังให้คิงแทงไปนะครับ แล้วก็ให้กาอื่นครับยิงพวกตัวโล่นะครับของฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็อีฟลีนครับเป็นตัว heal ครับ เพราะว่า week นี้เนี่ยผมมองว่าฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งเราเองเนี่ยตัวที่ยิงอากาศมีน้อยนะครับ ก็เลยใช้อีฟลีนแทนน้องคอเรียนะครับ แล้วก็ใช้ยูมินาครับเป็นตัวตีบ้านนะครับ แล้วก็เป็นตัวล้วงแนวหลังด้วยนะครับควบคู่กับหมวดคังนะครับ ส่วนฮิวเด้เนี่ยเอามาไว้ทำ ซี ซี นะครับ จัดการพวกรูมีนะครับ หรือว่าตัว ranger นะของฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ไฮมิซานเอะครับเป็นตัวไฮไลท์นะครับหนึ่งตัวนะครับ เอาไว้จัดการรูมีโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็เอาไว้ช่วยเรานะครับทำ damage ด้วยนะครับ ส่วนยานผมใช้เก็บเนียเกาะนะครับ ก็เก็บเนียเกาะเนี่ยใช้ skill อันที่สามนะเอาไว้ยกยูมินา awake นะครับ อันนี้ก็เป็นตี้ทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูของสวมใส่กันนิดนึงนะครับ ของสวมใส่เนี่ยคิงก็ใช้เลือดกับป้องกันนะครับ แล้วก็อาชวายครับใช้เลือดกับหลบ แล้วก็กาอื่นครับใช้โจมตีกับครินะฮะอีฟลีนครับใช้เป็นโจมตีเร็วนะครับ ใครจะใช้เป็น cooldown ก็ได้เหมือนกันนะอีฟลีน ส่วนยูมินาผมใช้โจมตีหมดเลยนะครับ บางคนก็ใช้โจมตีเร็ว บางคนก็ใช้ cooldown นะครับ ก็แล้วแต่สไตล์แล้วกันนะครับ แล้วก็ฮิวเด้ครับใช้เลือดหลบนะครับ หมดคลังก็ใช้ไปโจมตีกับ เน้นจู่โจม sniper นะครับ แล้วก็ตัวท้ายครับซันเอกครับใช้เป็น cooldown ครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของทีมผมทั้งหมดนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่มีคิงนะฮะ ก็สามารถใช้ ไรอันเฟอเรียครับทดแทนได้นะครับ ส่วน ฮิลเด้ เอส อาร์ เนี่ยใครมีจูชิยองนะครับ ใช้แทนได้เลยครับดีกว่าแน่นอนนะครับ แล้วก็ไฮมิซานาเอะนะครับถ้าใครไม่มีก็ใช้เสี่ยวหลินแทนนะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าจะยิงรูมี อ่าไม่ค่อยแรงเท่ากับซานาเอะเท่าไหร่ นะครับ ส่วนอีฟลีนก็ใช้คอเรียได้ นะครับ ส่วนกาอื่นเนี่ยใครที่ไม่มีนะอาจจะหยิบโรซาเลียมาใช้ได้นะครับโรซาเลียถึงจะโดนแบนหนึ่งคอร์สเป็นคอร์สห้าก็จริงนะครับแต่ว่า week นี้เนี่ย ผมมองว่าตัวที่ยิงอากาศมีน้อยนะครับ ก็สามารถหยิบโรซาเลียติดมาไว้ได้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทีมของผมครับจะสู้กับคู่ต่อสู้ใน rank สี่พัน ได้ดีขนาดไหนนะครับผมตามดูนะครับ เอาละครับมาดูคู่แรกนะครับเจอกับทีมที่มีเกเบรียลจุนด้วยนะครับ เกเบรียลจุนเนี่ยเป็นตัว tower นะครับเอาไว้ ป้องกันฐานนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าแมตช์นี้เป็นไงกันบ้างนะฮะ ทีมเราเน้นทีมโถมนะก็ลงก่อนเลยครับนี่ครับเขาเอาเกเบรียลจุนมาแล้วครับ ก็สู้กับคิงของเราครับเขามีไรอันเฟอเรียด้วยนะฮะแล้วก็กาอื่นเลเวลหนึ่งร้อยหก มาครับเราก็เอากาอื่นลงมาด้วยครับยิงครับ ยิงไปครับอีฟลิน ซัดด้วยโอเคครับลงซานาเอะมาแล้วครับของเรา นั่นแหละจัดการแถวหลังศัตรูให้ได้ครับ เอาน้องแฝดมาช่วยแท้ง นะครับ เอาละ จัดการศัตรูได้เกือบหมดแล้วครับ เขาใช้ฮิลสองตัวเลยนะ ลงกาเบียจุนมาอีกแล้วครับ กาเบียจุนเขานิ่มมากเลยอะ ตายไวมากนะกาเบียจุน โอ้โหชนะแบบรวดเร็วโคตรๆเลยครับ กาเบียจุนเหมือนจะเก่งนะแต่ นิ่มมากเลยนะครับ ไปดูคู่ต่อมาครับก็เจอกับ ตีที่มีกาเบียจุนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ เราก็ลงเร็วเหมือนเดิมนะครับเขากาเบียจุนมาครับเลเวลเก้าสิบเอ็ด ลงมาพร้อมคิงด้วย ก็ พันธมิตรที่อยู่ในวงของกาเบรียลจูนครับ จะได้หลบเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เราก็จะตีไม่ค่อยโดนนิดนึง ก็เป็นทีมป้องกันฐานที่ดีนะ เอาจริงนะ นี่ครับ อึดเหมือนกันนะเนี่ย กาเบรียลจูนตัวนี้ ครับ แล้วก็เอาพวกซานาเอะมายิงข้างหลังด้วยนะฮะ กาอึนครับ มาแล้วครับ น้องแฝดครับ มา บี้เข้าไปครับ กาเบรียลจูนไม้ตายครับ เอาครับ ซานาเอะเราไม้ตายบ้าง โอ้ผมเข้าไป เรารอลงยูมินาแล้วนะครับ มาแล้วครับ ยูมินา นั่นแหละทีเดียวเลยละกัน เขามายูมินากันครับ เราเตรียมยกนะ ยกไปแล้วครับ เรียบร้อย เอาละ แต่เบี้ยจูนเขาตายไปแล้วครับ นั่นแหละครับ ยูมินาเราระเบิดสวย เรียบร้อยครับ ชนะเลยครับ คู่ต่อมาครับ ไปดูกับทีมที่มีฮิลเด้อเวคครับ เลเวลหนึ่งร้อยสิบบ้างครับ ก็เข็นมาลงเลยนะครับ แล้วก็มีหลินชื่อเอิญนะหนึ่งร้อยสิบด้วยนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา มาครับ เราก็ลงคิงไปก่อนเหมือนเดิมครับ อีฟลีนเราก็ ลงมาฮิลเรียบร้อยครับ หลินเขาจะตายฮะ เรียบร้อยตายไปแล้ว เราก็บุกอย่างต่อเนื่องครับ เขากำลังสะสมคอร์สลงฮิลเด้แน่นอน นั่นไงมาแล้วครับ ฮิลเด้เราไม่กลัวนะ เราเอากาอึนกับซานาเอะครับ ยิงข้างหลังนะ เลเวลร้อยสิบนะ อึดมากๆครับ เราก็ใช้หมดคลังครับ โถมข้างหลังไว้ด้วยฮะ หลอยบ้านเข้าไปในตัว ที่เหลือก็จัดการฮิลเด้ให้ได้ครับ กาอื่นเขาตายไปแล้วครับ ตอนนี้เราเริ่มบี้เขาแล้วนะ ก็เตรียมลงยูมินาอเวคครับ ของเรา มาแล้วครับ ตื้นไปนิดนึง แต่คือต้องลงแล้วคอร์สมันเต็ม เอาแล้วครับ เขาลงยูมินาเหมือนกัน เรายกทันหรือเปล่าทันนะครับ เยี่ยมมาก เอาตะลุมบอลกันตรงนี้แหละ ถ้าเราจัดการเขาได้ก็ชนะเลยครับ ฮิวเด้เขาจะตายแล้วฮะ นั่นแหละครับเรียบร้อยฮิวเด้เขาตายไปแล้ว นั่นแหละครับเรียบร้อย เอาละครับคู่สุดท้ายครับ ตีนี้มีทั้งจูชิยองนะครับแล้วก็มี รูมีนะครับผมแล้วก็คิงด้วยนะครับเอาละสนุกแน่นอนนะครับคู่นี้ นี่เราก็รอสักนิดหนึ่งครับแล้วค่อยลงครับ เขาเอารูมีลงมานะเราต้องเตรียมเอาซานาเอะลงนะครับ แล้วก็กาอื่นด้วยนั่นแหละสตันไปครับซานาเอะลงมาแล้วฉีดหนึ่งที ตายเลยครับเรียบร้อยเรียบร้อย แหมเขาหมดคลังรีบลงตรงกลางไปนิดนึงนะ ซานาเอะอยู่ตรงนี้นะฮะ ของเราหมดคลังไม่ขึ้นมือด้วย ไม่เป็นไรครับเรากดดันเขาได้อยู่นิดนึง นี่เขาก็หมดคลังมาหลอยข้างหลังเราเหมือนกันนะ เขายูมินา awake มาครับเราต้องงัดแล้ว สวยมากครับกาอื่นไม้ตายพอดีโอ้โห combo นี้เยี่ยมยอดครับ อือหือสวยครับ ยูมินาเขาตายไปเรียบร้อยนะครับ เหมือนเอาคอร์สหกมาทิ้งนะ นั่นแหละครับซานาเอะเราไม้ตายเหมือนกันครับจัดการเขาได้หมดเลยครับ ชนะครับ ยูมินามาปิดบัญชีครับสวย เรียบร้อย เอาครับเป็นไงกันบ้างครับกับ การรีวิวทีมของผมครับ ในการลง พี วี พี ใน แรงระดับ สี่พัน ครับในสัปดาห์ที่ แปด นะครับ ก็เป็นทีมที่ค่อนข้าง โถมนะครับแล้วก็ปิดเกมค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่าทีมผมเนี่ยจะแพ้ในทีมที่ จัดมาเหมือนเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดของเขาดีกว่าเนี่ย ทีมผมจะสู้ไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ทีมผมเนี่ยจะมีจุดอ่อนครับจะแพ้ ทีมที่มีโรซาเลียนะครับเพราะว่าตัวที่ยิงอากาศเนี่ยมีแค่กาอึนตัวเดียวเท่านั้นนะครับเวลาโรซาเลียเขาลงสนามเนี่ยเขาจะลงมาแล้วก็ฉีดใส่กาอึนของเราตายก่อนนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเราลงกาอึนไม่ทันเนี่ย โรซาเลียก็ยิงฟรีข้างหลังเลยนะครับ แล้วก็อีกตี้หนึ่งที่ผมแพ้ก็คือเจอไททันที่แบบแข็งมากๆครับ เราก็เจาะเขาไม่เข้านะครับแล้วก็เขาเอาแถวหลังเนี่ยมาสอยเราเรื่อยๆนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าทีมของผมเนี่ย จะมีตัว damage dealer อยู่แค่สองตัวนะคือซานาเอะนะครับแล้วก็ตัวกาอื่นนะครับส่วนยูมินาเนี่ยจะลงมาทีหลังครับถ้าเกิด ทีมของเราเนี่ยยืนไม่อยู่เนี่ยก็แทบจะใช้ประโยชน์จากยูมินา awake ไม่ได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็ หวังว่าคลิปวันนี้นะครับน่าจะเป็น ประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับในการจัดทีม ลง พี วี พี ในสัปดาห์ที่แปดได้นะครับ ก็ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับในคลิปวันนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม ก็คลิปวันนี้ครับต้องลาไปก่อนครับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับทุกคนครับบ๊ายบาย